สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย คลิปนี้ช่วงแรกฝากคุณผู้ชมช่วยกันกด Subscribe ใน channel ต้องซุยกันก่อน มุ่งสู่ 50,000 sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ คลิปนี้จะมาคุยจัดเต็มก่อนเกมฟุตบอล AFC Champions League รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 4 นะครับ ที่ BG แชมป์ไทยลีกจะพบกับเวียดเทลแชมป์วีลีกเวียดนาม อีกหนึ่งนัดนะครับ หลังจากเกมแรกเนี่ยเป็น BG ที่เอาชนะเวียดเทลไปด้วยสกอร์ 2-0 ทำให้ตอนนี้นะครับ BG ขึ้นมาอยู่ที่ 2 ของตาราง มีลุ้นเข้ารอบต่อไปแบบเต็มตัวนะครับ เกมนี้เนี่ยยังสำคัญมากๆสำหรับ BG นะเพราะถ้าเกิดอยากจะเข้ารอบต่อไป ก็ต้องเอาชนะเวียดเทลให้ได้อีกครั้ง เช่นเดียวกับเวียดเทลถ้าหากอยากจะลุ้นเข้ารอบก็ต้องเอาชนะ BG ให้ได้นะครับ จริงอยู่ที่เกมนี้เจอกันนัดแรกเนี่ย BG เอาชนะได้แบบไม่ยากเย็นเท่าไหร่นัก 2-0 แต่นั่นก็ผ่านมาแล้วนะครับ และต้องมาโฟกัสเกมนี้แบบเต็มตัวเพื่อการเข้ารอบต่อไป ซึ่งต้องชนะให้ได้นะครับ และอีกอย่างชัยชนะเหนือเวียดเทลทีมจากวีลีกเวียดนามทีมนี้เนี่ยแน่นอนนะครับ มันจะเป็นการตอกย้ำว่าฟุตบอลไทยลีกเหนือกว่าวีลีกอีกหลายช่วงตัวมากๆ รวมไปถึงจะทำให้โลกฟุตบอลแถบอาเซียนสงบสุขแน่นอนนะครับ เพราะก่อนจะเริ่มนัดที่แล้วเนี่ยแฟนบอลเวียดเทลก็ค่อนข้างคุยไว้เยอะ พอสมควรว่าพวกเขาจะมาชนะ BG ได้ แต่สุดท้ายก็โดนไปนะครับทำให้แฟนบอลเวียดเทลหลังจากนั้นก็เงียบกริบ เช่นเดียวกับก่อนเกมนี้แฟนบอลเวียดเทลก็ไม่ค่อยกล้าออกมาฟันธงว่าทีมจะชนะ BG แล้ว เพราะฉะนั้น BG ต้องชนะให้ได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ เกมที่แล้วถึงแม้จะชนะแต่ต้องยอมรับว่า BG เนี่ยยังมีข้อให้ต้องแก้อีกเพียบเลย โดยเฉพาะการจ่ายบอลที่ยังไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่ แล้วก็เรื่องของพละกำลังนะครับที่ต้องเพิ่ม ส่วนอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญคือความชัวร์ในการเล่นฟุตบอลจังหวะต่างๆ ต้องมีให้มากขึ้นนะครับ เกมนี้วิทมาเฮดโค้ช BG เนี่ยก็ออกมายืนยันอย่างชัดเจนว่าจะไม่มีประมาทและพร้อมส่งตัวหลักบู๊เต็มที่นะครับ BG อย่างที่ผมบอกนะครับยังคงจำเป็นต้องเก็บชัยชนะเพื่อเข้ารอบต่อไป แต่เกมนี้พวกเขาจะไม่มีทิติพันธ์พ่วงจันทร์กองกลางตัวหลักที่ติดโทษแบนนะเกมที่แล้วทิติพันธ์ยิงประตูได้อย่างสวยงามด้วยลูกยิงแสกหน้านะซึ่งก็ถือว่าสำคัญเหมือนกันนะครับเพราะทิติพันธ์เนี่ยเกมที่แล้วเล่นดีแล้วก็เป็นตัวขับเคลื่อนเกมแต่ถ้าว่าผมดูขุมกำลังของ BG เนี่ยก็มีนักเตะที่ทดแทนได้อยู่นะครับก็รอดูกันว่าออเรลิโอ วิทมาเนี่ยเฮดโค้ชของ BG นะครับจะมีการปรับผู้เล่นจากนัดที่ผ่านมามากน้อยแค่ไหนแต่ผมเชื่อว่านักเตะที่เป็นกำลังหลักเนี่ยน่าจะได้ลงสนามกันครบนะอย่างสารัชอยู่เย็นชัดชัยบุตรพรหมดิโอโก้หรือซานโตที่เกมแรกปั่นป่วนนักเตะเวียดเทลได้เป็นอย่างดีแล้วก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในฟุตบอล AFC Champions League ครั้งนี้รวมไปถึงวิกเตอร์คาโดโซอังเดสตูเยสนะครับที่ผลงานดีแล้วก็ผมคิดว่าเกมนี้พี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาเนี่ยที่ได้พักมาในเกมนัดแรกที่เจอกันเขาลงมาเป็นตัวสำรองในช่วงท้ายเกมนะเพราะฉะนั้นพี่มุ้ยเนี่ยได้พักมาพอสมควรแล้วเกมนี้น่าจะกลับมาเป็นตัวจริงผมเนี่ยอยากเห็นพี่มุ้ยลงมาเจอเวียดเทลอีกครั้งเพราะเกมแรกที่พี่มุ้ยลงมา ก็เล่นได้อย่างเนียนตาอย่างมากนะครับแล้วก็ทำไป1แอสซิสต์ซึ่งพี่มุ้ยลงมาเนี่ยได้เห็นความแตกต่างเลยว่าพี่มุ้ยสเต็ปเขาเหนือกว่านักเตะเวียดนามจริงๆนะครับแล้วผมเชื่อว่าถ้าเกมนี้ถ้าพี่มุ้ยลงเป็นตัวจริงนักเตะเวียดเทลนักเตะเวียดนามมีระแวงแน่นอนนะครับเพราะนักเตะเวียดนามสำหรับพี่มุ้ยเนี่ยเขาสามารถที่จะเอาชนะได้แบบไม่ยากเท่าไหร่นักและมีลุ้นที่พี่มุ้ยเนี่ยจะยิงด้วยก็รอดูแล้วกันซึ่งผมก็เชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยอยากเห็นพี่มุ้ยลงเจอเวียดเทลอีกหนึ่งครั้งแน่นอนนะครับก่อนเกมนะครับทางฝั่งของวิทมาเฮดโค้ช BG เนี่ยเขาบอกว่าดีใจที่ได้3แต้มในเกมที่ผ่านมาแต่ทว่าในเกมนั้นเนี่ย BG มีข้อผิดพลาดที่ต้องแก้ไขเยอะมากๆและในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้แก้ไขข้อผิดพลาดไปบางส่วนแล้วและต้องยอมรับว่าด้วยการแข่งขันทัวร์นาเมนต์แบบนี้เนี่ยไม่มีเวลาให้ฝึกซ้อมมากนักก็เลยต้องแก้ไขกันไปทีละนัดซึ่งโปรแกรมค่อนข้างถี่ตอนนี้จะเน้นในเรื่องของการฟื้นฟูสภาพร่างกายของนักเตะเป็นหลักและคิดว่านักเตะทุกคนพร้อมที่จะลงเล่นในเกมที่เจอกับเวียดเทลนัดที่2วิทมายังบอกอีกนะครับว่าเกมนี้เนี่ยทีมจะขาดผู้เล่นบางคนที่ติดโทษแบนดังนั้นต้องดูกันว่าคนที่จะเข้ามาเล่นเนี่ยจะทดแทนและทำได้ดีแค่ไหนแต่ส่วนตัวมั่นใจกับผู้เล่นทุกคนที่ถูกส่งลงสนามและมั่นใจว่าเกมนี้เนี่ยจะเก็บ3แต้มได้อีกครั้งขณะที่ตูเนสกันหน่อยนะครับกองหลังของ BG เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่สุดยอดมากที่ได้กลับมาแข่งขันรายการนี้อีกครั้งที่ผ่านมา BG แสดงให้เห็นว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดของประเทศไทยแม้ว่าจะมีเวลาในการฝึกซ้อมค่อนข้างน้อยรวมถึงนักเตะทีมชาติไทยก็เพิ่งกลับมาซ้อมกับทีมได้ไม่นานแต่ทีมสามารถพัฒนาได้และทำผลงานได้ดีใน3นัดที่ผ่านมา ตุนเยสเขาบอกว่าเกมนี้เนี่ยเขามองว่าทั้ง2ทีมมีผู้เล่นที่บาดเจ็บและติดโทษแบนเหมือนกันเวียดเทลเป็นทีมที่แข็งแรงและสู้ 100% มีความหนักในการเล่นแน่นอนว่า BG ต้องเตรียมรับมือตรงจุดนี้และจากประสบการณ์ของเขาทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เสมอและต้องดูปัจจัยหลายอย่างระหว่างการแข่งขันแต่ถึงอย่างไรก็ตาม BG มั่นใจว่าจะชนะเวียดเทลได้อีกหนึ่งนัดนะครับก็ดูจากบทสัมภาษณ์ของทางวิทมาและตุนเยสเนี่ยค่อนข้างมั่นใจอย่างมากนะที่จะเก็บ3แต้มได้นะครับขยับไปดูความพร้อมทางฝั่งเวียดเทลกันหน่อยเกมนี้นะครับเยอร์เกนเกเด้เฮดโค้ชชาวเยอรมันเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับทัพพอสมควรหลังจากนัดที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหให้นักเตะเล่นบอลหนักมากๆซึ่งนักเตะเวียดเทลชุดนี้เขายอมรับเลยว่ามีอาการล้านะครับเพราะว่าเขาใช้ตัวหลักที่เป็นตัวจริงมา3นัดติดแล้วแล้วนักเตะเวียดเทลเนี่ยเขาวิ่งกันเยอะมากๆซึ่ง เยอร์เกนเกเด้เนี่ยก็บอกว่าจะมีการ rotation นักเตะเกมนี้เนี่ยจะไม่มีเหงียนตรองใดแนวรับที่ติดโทษแบนแต่ก็พร้อมจะส่งตัวหลักลงเล่นทั้งไคเก้อับดูมามีนอฟอันนี้เป็นกองกลางชาวอุซเบกิสถานนะครับรวมไปถึงนักเตะทีมชาติเวียดนามที่อยู่ในทีมหลายคนโค้ชคนนี้ก็พร้อมจะส่งลงทั้งเกงอกไฮบุยเทนดุงเหงียนตรวงฮวงแล้วก็เหงียนฮวงดุกซึ่งต้องบอกว่านักเตะเวียดเทลเนี่ยถ้าคุณไปดูรายชื่อนะทีมชาติเวียดนามทั้งทีมเลยนะครับโดยเฉพาะในส่วนของกองกลางแล้วก็ผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังเพราะฉะนั้นประมาทไม่ได้นะ และเขาก็บอกว่าเกมนี้เนี่ยยังคงเน้นแน่นอนเพราะเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีและอยากที่จะเก็บแต้มให้ได้ อันนี้เป็นทางฝั่งเวียดเทล และที่น่าสนใจสำหรับนักเตะเวียดเทลต้องจับตาดูคนนี้เลยคือเกงอกไฮนะครับกองหลังจอมกวนที่เกมนัดแรกที่เจอกับ BG เนี่ยเล่นบอลได้อย่างหนักและน่าจะโดนใบแดงแต่รอดไปได้หน้าตาเฉยนะครับก็ต้องดูว่าเขาจะเล่นหนักเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่เชื่อว่านักเตะ BG รับมือนักเตะคนนี้ได้สบายๆนะครับโดยเยอร์เกนเกเด้เนี่ยเขาบอกว่าเกมนี้เป็นเกมนัดที่ 4 แน่นอนเนี่ยนักเตะก็ฟื้นฟูสภาพร่างกายได้เป็นอย่างดีความฟิตก็อยู่ในระดับที่ดีเจอ BG ก็คิดว่าจะเป็นเกมที่สนุกและทีมหวังจะเก็บชัยชนะก็รอดูกันนะครับฝากแฟนบอลเวียดเทลติดตามเชียร์ด้วยอันนี้เป็นเยอร์เกนเกเด้ที่ออกมาพูดนะบอกเลยนะครับนัดนี้น่าดูจริงๆห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับแฟนบอล BG เพราะ BG เนี่ยห้ามประมาทเวียดเทลเด็ดขาดถึงแม้จะชนะได้ในเกมนัดแรกแต่ฟุตบอลมันผ่านไปแล้วนะครับต้องมาโฟกัสนัดนี้และอีกอย่างถ้าได้3แต้มเกมนี้โอกาสเข้ารอบต่อไปของ BG สูงมากๆเพราะโปรแกรมของ BG หลังจบเกมเจอเวียดเทลเนี่ยเขาจะเจอกับคาย่าซึ่งน่าจะเก็บชัยชนะได้แล้วก็ปิดท้ายด้วยการเจอกับอุนซานซึ่งตอนนั้นอุนซานน่าจะเข้ารอบไปแล้วทำให้อุนซานอาจจะมีการ rotation นักเตะซึ่ง BG มีโอกาสที่จะได้แต้มจากพวกเขาด้วยซึ่งถือว่าโปรแกรมของ BG ค่อนข้างเป็นใจอย่างมากถ้าเก็บได้สักประมาณ 12-13 แต้มก็น่าจะเข้ารอบต่อไปได้ไม่ยากนะครับที่สำคัญถ้าชนะนัดเจอเวียดเทลเนี่ยก็จะทำให้เวียดเทลเตรียมตัวกับเวียดนามไปเล่นฟุตบอลวีลีกเลยนะครับเพราะว่าคะแนนของเขาจะตามหลัง BG เยอะมากๆเพราะฉะนั้นเกมนี้สำคัญสำหรับ BG มากๆต้องชนะให้ได้และผมมองว่า BG ดูดีกว่าด้วยประสบการณ์ต่างๆของตัวผู้เล่นที่เล่นในระดับเอเชียมากันค่อนข้างโชกโชนทั้งพี่มุ้ยธีรศิลป์ดิโอโก้ตุนเยส วิกเตอร์คาโดโซสุมัญญาปุริสายที่เล่นดีนะครับก็น่าจะสามารถเอาชนะเวียดเทลได้นะแต่ห้ามประมาทเด็ดขาดเพราะเวียดเทลด้วยเกมแห่งศักดิ์ศรีเกมนี้เขาก็ใส่เต็มแน่นอนนะครับโดยการแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League นัดที่ 4 ของกลุ่ม F ที่ BG จะพบกับเวียดเทลนะครับจะแข่งขันในวันจันทร์ที่ 5 กรกฎาคมเวลา 3 ทุ่มที่สนามปทุมธานีสเตเดียมก็ติดตามกันได้นะครับสำหรับแฟนคลับ BG น่าเสียดายไปดูที่สนามไม่ได้แต่ก็ให้กำลังใจกันผ่านทางโทรทัศน์ละกันเพราะว่ามีถ่ายทอดสดผ่านทาง True Sport นะครับซึ่งแฟนบอล BG ติดตามกันอยู่แล้วก็รอดูแล้วกันเป็นทีมที่เป็นความหวังของฟุตบอลไทยในฟุตบอลเอเชียครั้งนี้สำหรับ BG นะครับแล้วก็อยู่ในกลุ่มที่ต้องบอกว่า BG สามารถเอาชนะได้นะทั้งคาย่าแล้วก็เวียดเทลแล้วก็ไปวัดกับอุนซานฮุนไดก็ถือว่าสนุกเหมือนกันก็หวังว่าพวกเขาจะเก็บ3แต้มได้นะครับและน่าจะ happy หลังจบเกม
แล้วก็มาคุยถึงเชียงรายกันหน่อยนะครับ เป็นทีมที่เล่นได้อย่างน่าประทับใจสุดๆ ในฟุตบอล AFC Champions League ในครั้งนี้นะครับ เพราะว่าเกมล่าสุดเนี่ยในนัดที่ 4 ของรอบแบ่งกลุ่มนะครับ เชียงรายเจอกับกัมบะโอซาก้า ยังคงเล่นได้อย่างสุดมันและก็สู้ได้อย่างสูสีสุดๆเลยนะครับเกมแรกที่เชียงรายเจอกัมบะเนี่ยเสมอกัน1-1 ซึ่งเกมนั้นเนี่ยกัมบะมีการ rotation นักเตะแต่เกมที่2นะครับกัมบะโอซาก้าทีมจากเจลีกทีมนี้จัดนักเตะชุดเต็มลงสนามนะครับอูซามิฮิเดกุจิเกนตะมิอุระชูคุราตะแพทริก ซึ่งแต่ละคนเนี่ยเป็นนักเตะญี่ปุ่นที่เคยไปค้าแข้งฟุตบอลยุโรปและเป็นที่มีชื่อเสียงมากๆในฟุตบอลเจลีกนะครับแต่ถือว่าเชียงรายในเกมนี้เนี่ยสู้แบบสนุกมากๆอ่ะคือเชียงรายเล่นไม่กลัวกัมบะโอซาก้าเลยนะครับและพวกเขาเนี่ยได้ประตูออกนำก่อนจากฟิลิปเป้ยิงเต็มข้อผ่านมือฮิกาชิกุชิผู้รักษาประตูคนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเขาเนี่ยมีอัตราการเซฟเบอร์ต้นๆของฟุตบอลเจลีกนะครับแต่เชียงรายสามารถทำประตูใส่เขาได้และพอเชียงรายออกนำเนี่ยเชียงรายเล่นดีเขาไม่ได้เล่นรับรอโดนเลยนะครับแต่เขามีจังหวะที่จะ โต้ตลอดแล้วก็ได้ลุ้นตลอดส่วนกัมบะโอซาก้าเกมนี้ตื้อๆตันๆนะครับเจอแท็กติกที่เล่นได้อย่างรัดกุมของเชียงรายก็ไปไม่เป็นเหมือนกันแต่น่าเสียดายที่ครึ่งหลังเนี่ยเชียงรายนะครับผิดพลาดเล็กน้อยจังหวะโชจีฮุนจ่ายบอลมาไม่ดีนะครับสุดท้ายโดนกัมบะโอซาก้าลงโทษบอลเนี่ยไปฉลับบินเนอร์เข้าประตูไปเนี่ยเป็นจังหวะที่เชียงรายพลาดไม่กี่ครั้งในเกมนี้แล้วก็เสียประตูนะครับและต้องยอมแล้วว่าพอฟุตบอลระดับนี้เนี่ยพอพลาดเล็กน้อยปุ๊บมีโอกาสที่จะโดนทันทีนะแต่โดยรวมแล้วเชียงรายอ่ะผมชอบมากพวกเขาสู้ได้ดีจริงๆไม่รู้จะพูดคำนี้อีกกี่ครั้งแต่ต้องยอมแล้วว่าเขาสู้ได้ดีจริงๆนะครับผมเนี่ยชื่นชมหัวจิตหัวใจและอย่างนะครับชื่นชมระบบการเล่นของเชียงรายที่เขามีคอนเซปต์ที่ชัดเจนเกมรับเล่นกันรัดกุมเกมลุกใช้จังหวะไม่มากแล้วก็ได้ประตูนะครับเป็นวิธีการที่พวกเขาแสดงเห็นว่าทีมเชียงรายทีมนี้จากไทยลีกก็สามารถต่อกรกับทีมจากเจลีกอย่างกัมบะโอซาก้าที่เป็นถึงรองแชมป์ฟุตบอลเจลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว2นัดเชียงรายไม่แพ้กัมบะนะครับต้องปรบมือต้องยกเครดิตให้ทีมงานสตาฟโค้ชแล้วก็นักเตะเชียงรายทุกคนที่วิ่งสู้ได้เป็นอย่างดีนะครับผมว่านักเตะเชียงรายชุดนี้อนาคตไกลหลายคนมากๆศิวกรเจตกูลชมแล้วชมอีกครับคนนี้กล้าเล่นกล้าลุย first touch ของเขาดีอ่ะแล้วก็นักเตะหลายๆคนเกมรับเชียงรายดีนะครับชินภัทรลีออกบรินเนอร์แล้วก็สราวุธอินแป้นคือสามารถยืนกันแล้วลงตัวนะครับทำให้แข็งแกร่งอย่างมากอ่ะก็ชื่นชมจริงๆนะครับทำให้ตอนนี้เชียงรายนะครับยังมีลุ้นเข้ารอบต่อไปอยู่นะเกมหน้าพวกเขาจะเจอกับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ถ้าเกิดมีแต้มได้และนัดสุดท้ายเนี่ยไปจัดการแทปปิเนสโรเวอร์ก็มีลุ้นเหมือนกันแบบลึกๆนะครับแต่โดยรวมถึงไม่รู้แหละว่าเชียงรายจะเข้ารอบไม่เข้ารอบแต่การที่เขาเจอกับทีมอย่างกัมบะโอซาก้าถึงแม้ว่าจะเป็นปีที่กัมบะไม่ดีนะครับแต่คุณไปดูชื่อชั้นผู้เล่นกัมบะโอซาก้า คือนักเตะเบอร์ต้นๆเจลีกนะครับ แต่เชียงรายสู้ได้สนุก สู้ได้สูสี สู้แบบไม่กลัว สู้แบบไม่เป็นรองสถิติต่างๆก็บอกชัดนะครับ กว่ากัมบะโอซาก้าจะมายิงตรงกรอบเนี่ยในช่วงท้ายเกมก็แสดงเห็นว่าคุณภาพเกมรับของเชียงรายดีมากๆ และผมชอบตรงนี้คือเชียงรายเขาไม่ได้เล่นแบบรับรอโดน แต่เขาเล่นแบบรัดกุมและมีโอกาสที่จะน็อกคู่ต่อสู้ได้ด้วย ขอปรบมือให้กับเชียงรายจริงๆ พวกคุณสุดยอดมากๆ กับการเล่นฟุตบอล AFC Champions League ครั้งนี้ และมันก็พิสูจน์ให้เห็นว่าถ้าทีมจากไทยลีกมีคอนเซปต์ที่ชัดเจน มีระบบการเล่นที่ดี นักเตะเข้าใจในวิธีการ มีการเตรียมทีมที่ยอดเยี่ยม ก็สู้กับทีมระดับเอเชียได้นะครับ เชียงรายนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนจริงๆ ถึงแม้ว่าฟุตบอลลีกเราจะยังไม่เตะ แต่คุณไปดูเชียงรายนะครับ สภาพความฟิตของเขาอ่ะก็สู้กับทีมจากเจลีกอย่างกัมบะได้นะครับ สู้กับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ทีมจากเคลีกก็ได้ครับ เนี่ยครับมันอยู่ที่การเตรียมทีมจริงๆ ขอปรบมือให้เชียงรายนะครับ ผมว่าเชียงรายชุดนี้ยังไงก็น่าจับตามองนะอ่ะแฟนบอลคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเชียงราย ก็ลองเข้ามาพูดคุยกันหน่อยทีมนี้ ผมยอมรับว่าเขาเจ๋งจริงครับในฟุตบอล AFC Champions League ครั้งนี้สู้กับทีมเอเชียได้สนุกมากๆ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน Channel ต้องซุย มุ่งสู่ 50,000 ซับไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ คลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ